น้องปริม นี่เราเจออะไรคะลูก
ไม้ช้างขาว
แมงช้างคามมันมาจากไหนอีกแล้วอ่ะ
มาจากไม้มันมาจากในป่า
มาจากในป่าลูกโอ้ทำไมมันชอบมาอยู่แถวนี้อะดูสิดูสิ
หันหลังกลับ
เอ๊ะ ตัวนี้มีเขานิดหน่อยนะน้องปริมดูสินี่ถ้าถ่ายใกล้ๆอย่างเงี้ยมีเขาตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะ
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้
ใช่ดูสิ นี่ดูที่ขามันดิ ที่ขามันจะมีหนามหนามนะ อุ้ยเดี๋ยวตัวนี้ดูสิขามันเหมือนจะหักไปหรือเปล่าลูก
ตัวไหน
นี่ขามันหายไปไหนฝั่งเนี้ย ขอจับหน่อยนะฉันไม่ทำอะไรเจ้า เดี๋ยวฉันจะเอาอาหารให้เจ้ากินด้วย
อยู่ตรงอันไหนอะ
อ่ามันจะกินอะไรอยาก กินกล้วยกินอะไรอย่างนี้ไหมแตงกวานะเดี๋ยวค่อยเอาให้ อุ้ยน้องปริม ตรงนู้นนะลูก
ฮะ
ฮะฮะมีอีกตัวหรือเปล่า
นั่นไง
โอ้ยโอ้ย
ตัวนั้นมาตาย
มันตายเหรอน้องปริมเข้าไปหยิบมามันตายมันไม่มันไม่เจ็บไป หยิบได้ไหม
หยิบหน่อย
อ่าน้องปริมเข้าไปหยิบมาหน่อย โอ้ยทำไมมันมาตายอ่ะมันดูแข็งแล้วนะ น้องปริมหยิบได้ไหม โอ้ย อุ้ยมันแข็งแล้วใช่ไหมลูก
มันแข็ง
หยิบได้ไหม
ได้
หยิบได้เหรอลูก อ่ามา ไหนคนดูดิคนเก่งโอ้โหหนูไม่กลัวเหรอลูก ไหนดูผมแม่ดูถ่ายหน่อยตัวผู้หรือตัวเมีย โอ้อันนี้เป็นตัวเมียใช่ไหม
น่าจะเป็นตัวเมีย
อืมแต่ตัวนี้มันมัน มันแข็งโป๊กอะมันตายแล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้มันตาย
เออเดี๋ยวเอาเอามาไว้ด้วยกัน วายมีสองตัวแล้ว ตัวใหญ่กับตัวเล็กเนาะ
ใช
แต่ตัวนี้ตายแล้วตัวนู้นยังยังมีชีวิตอยู่
่ เอาแตงกวาให้มันดีกว่า
หาแตงกวาให้เหรอต้องไปซื้ออ่ะต้องไปซื้อที่ร้านอ่ะปิมเดี๋ยวน้องปิมเอาแตงกวาให้แมงช้างคามนะเอาหักหักท่อนดู หักสักครึ่งหนึ่งไหวไหม ไม่ได้เหรอ โอ้ยแม่จะหักเอาเอาน้องจับข้างหนึ่งจับให้แข็งเลยนะ อืมอ้าวเอาเอาด้านเล็กนี่ไปให้เอาไปใส่มานี่ เร็ว
ไอ้ช่วย
เอาตั้งตั้ง
ตรงไหนอะ
ก็ห่างๆก็ได้หรอกแล้วถ้ามันหิวมันอาจจะมากินเอง นะ นะ
เหมือนกินพร้อมกัน
<laughs> มันกินพร้อมกันได้ไงตัวนู้นมันตายแต่ตัวนี้ยังไม่ตายมันอาจจะกินตัวเนี้ย เนี่ยที่ขามันเห็นไหมเป็นหนามๆอ่ะ ถ้ามันติดที่เนื้อมันจะเอาออกลำบากอะลูก
มันจะบินไป
วาย
มันจะบิน
ใช่มันมีปีกมันก็บินได้บางครั้งอะ
มันบ
บิิ
น
น <laughs> ว้าวตัวนี้มันแข็งใช่ไหม
ลองถูดูสิ
อ่าตุ๊ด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 กลัวไหม หันมาทางนี้ดีกว่ามันมืดทางนั้น ดูไหม โอ้ยจุ๊บเลยเหรอ อย่าไปจุ๊บมันสิ
มันกิน
อืม
มันกินมันกินเอากินเอา
อืม
กินเอากินเอา
อะไรเออ
มันกินเอากินเอา
กินเอากินเอา <laughs> มันจะอ้วนไหมกินเอากินเอา <laughs> นี่นะคะตาของมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ข้าวของมันอยู่
อ่ามันน่ะเป็นจุดเป็นจุดอยู่สองข้างเห็นไหม
หนู
อ่าใช่จุดจุดน้ำตาลน้ำตาลอ่ะอ่อนๆอ่ะอ่าเมื่อกี้แม่เห็นตัวอะไรอีกแล้วน้องปิม น้องปิมเดินไปดูนะมีตัวอะไรนี่ลูก
อะไร
ปิม ด้วงอะลูก ด้วง
ฮะ
ด้วงตัวนี้มันตายอีกแล้วอ่ะแม่เจอ ทำไมโอ้ย
เอามาไปใส่
มดเริ่มจะกินมันแล้วอ่ะลูก
เอาเอาไปใส่ด้วยกัน
นี่อุ้ยตัวนี้มีเขาเลยอะลูก
เอามาใส่ด้วยกัน
ตัวนี้เขายาวเลยอะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปใส่ด้วย
อ่าตัวนี้เขายาวน้องปิมหงายมือเดี๋ยวแม่จะใส่มือน้องปิม อ่าน้องปิมจ๋าขอแม่ถ่ายก่อนน้องปิมกลัวหรือเปล่า ไม่กลัวแล้วเหรอ โอ้โหเก่งมากเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนไหน ไหนคะโอ้ เราเจอมาเพิ่มอีกตัวนะคะตัวนี้มีเขาแต่ว่ามันตายไปแล้วอะค่ะ เราก็ไม่รู้ทำไมมันถึงตาย ตอนนี้นะคะมีสามตัว อ่า โอ้โหโอ้โห โอ้โหไปแล้ว อะไรนะลูก
อันนั้นหนึ่งมันตักแต่งให้มัน
น้องปิมตกแต่งมาดอกไม้มาตกแต่งให้แมงช้างคามเหรอ <laughs> มันกวักมือเรียกน้องปิมอยู่น่ะตัวนั้นน่ะเห็นไหม
มันหลังมือแม่
เรียกน้องปิมไปนอนกับมันน่ะ ลงไปเร็ว
เขาไม่จบ
<laughs> เขาอะไรนะ
เขาไม่จบ
เข้าไม่โจกมันเลย <laughs> เข้าไม่โจกนะคะคือเข้าไปไม่ได้น้องปิมตัวใหญ่น้องปิมเข้าไปไม่ได้อ่ะเข้าไม่โจกอ่ะ
แต่อะไรตัวเล็กๆมันจะเข้าได้
แต่มันกวักมือเรียกใหญ่แล้วอ่ะดูสิดูสิคะ อ่า <laughs> bye bye รู้เปล่า เจ้าแมงช้างคามมัน bye bye แล้วอ่ะลูก
บายบาย
งั้น bye bye ไปก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย